สวัสดีครับ วันนี้ช่างเบียร์จะมาทำ ที่วางเตาไฟฟ้าหรือว่าวางหม้อหุงข้าว แบบพื้นที่ใช้สอยน้อยนะครับ ไม้นี้เป็นไม้ ยางพาราประสาน แผ่นละสองร้อยสี่สิบบาทประมาณรวมส่งสองร้อยสี่สิบ กับตัวขายึด คู่ละแปดสิบห้าบาท นี่นะครับถ้าเกิดว่า อันนี้ทำการเจาะสามรูยึด อ่าข้างบนนี้ก็สามรูเหมือนกัน จะไม่เอาพอดีนะจะเอาห่างจากตัวไม้สิบเซน ตัวไม้สี่สิบอ่า เหล็กที่ยื่นออกมาสามสิบ นี่นะครับตอนเราจะใช้งานเราก็กางออกมาแบบนี้ ตอนไม่ใช้ก็ เก็บนี้ชุบ ขนานกับข้างข้างฝา ตอนจะใช้ก็ดึงมาเฉยๆมันจะล็อกเอง ดังแก๊ก นี่ครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคนพื้นที่ใช้สอยน้อย แต่ตอนเก็บบีบพร้อมกันสองมือก็ได้นะครับ อันนี้ผมถือกล้องอยู่ แล้วก็กดลงไปเลย